สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 30 เมษายน ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ